สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยกับหมอ โดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะ รายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะ พบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มค่ะ ทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลลัษเฐียรนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้เรียกว่าต่อเนื่องจากตอนที่แล้วคุณผู้ชมค่ะที่เราได้รับความรู้จากอาจารย์นะคะ ในเรื่องราวของอ่าเรียกว่าเป็นต่อมลูกหมากโต วันนี้ก็เลยต่อเนื่องมาค่ะว่าถ้าต่อมลูกหมากโตแล้วแล้วมันเป็นมะเร็งมันจะมีอาการยังไงบ้างนะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่คุณผู้ชายทุกๆคนต้องต้องรับชมเพราะอาจารย์บอกว่ามันเป็นภาวะที่สามารถเกิดขึ้นได้ในผู้ชายที่อายุเยอะขึ้นค่ะมากกว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยเกิดขึ้นได้เลยนะคะสำหรับต่อมลูกหมากโตแต่มะเร็งอันนี้เดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์กันในวันนี้กันว่าจะสามารถเกิดได้ยังไงบ้างมีอาการยังไงบ้างนะคะวันนี้เรายังคงอยู่กับอาจารย์นะคะท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งระบบทางเดินปัสสาวะนะคะท่านเป็นอาจารย์แพทย์ค่ะจากหน่วยศัลยศาสตร์ระบบทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะขอต้อนรับค่ะท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จุลินทร์โอภานุรักษ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้รบกวนอาจารย์อีกหนึ่งตอนนะคะอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับ
ครั้งที่แล้วได้รับความรู้ด้วยและอาจารย์คุยสนุกด้วยค่ะจุ๊มๆก็ตื่นเต้นไปกับอาจารย์ที่ให้ความรู้มาด้วยค่ะแต่ว่านี้เราจะมาคุยกันต่อจากต่อมลูกหมากโตมาเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากโหแต่คำว่านี้มะเร็งค่ะอาจารย์พูดมันน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ชิลเหมือนเหมือนต่อมลูกหมากโตที่อาจารย์บอกว่าสามารถเกิดขึ้นได้พออายุเยอะขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับผม
ห้าสิบปีก็จะมีแล้วก็มียงมียาดูแล
ครับ ครับ
แล้วก็ทานกันไปนะคะแต่อันนี้พอเป็นมะเร็งฟังดูน่ากลัวแล้วค่ะอาจารย์มะเร็งต่อมลูกหมากถือเป็นมะเร็งที่ร้ายมากไหมคะอาจารย์
ครับผม ครับ ครับ ถ้า ถ้าถามว่ามันร้ายมากไหม ถือว่าไม่ร้ายมากครับ เป็นมะเร็งชนิดหนึ่งที่เจริญเติบโตไม่เร็วมาก
อ๋อ อืม
นะครับ เรามีเวลาจัดการกับมันค่อนข้างพอสมควรนะครับ
อ
หืมายถึงว่าพอรู้ว่าเป็นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบมานั่งกังวลเยอะนะครับ
ม ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเนื่องจากมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นมะเร็งของผู้ชายทั้งโลกเนี่ยถือว่าเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งนะ
อ่าอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เออใช่ครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาหรือการพัฒนาการรักษาเนี่ยถือว่าไปเร็วมากเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยมีหลากหลาย
อืม อ
ไม่ว่าคุณจะเป็นขั้นตอนไหนเนี่ยเราก็สามารถรักษาให้คุณอยู่กับครอบครัวได้อีก
ืม
หรือว่าทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ต่อต่อเนื่องเนี่ยได้อีกเป็นอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปี
อ
เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องกังวลมากนะครับ
ืม อื
แต่เริ่มต้นเนี่ยจริงๆผมอยากแยกกันก่อนอย่างนี้นะครับ
ม
ว่าประชาชนทั่วๆไปเนี่ยยังมีความกังวลอยู่ว่าเมื่อเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วจะกลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืมค่ะ
อันเนี้ยจริงๆต้องขออธิบายว่าไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ
อื
อย่างอย่างตอนที่แล้วที่ผมผมกล่าวไปต่อมลูกหมากโตเนี่ยเป็นภาวะที่พบในผู้ชายสูงอายุทุกคน
ม ค่ะ
แต่เราจะรักษาต่อเมื่อมีอาการ
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้พัฒนากลายไปเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม
อ่า มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็เกิดจากจากในในเซลล์ของของต่อมลูกหมากเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มันเจริญผิดปกติไป
ค่ะ
ก็กลายเป็นมะเร็งไม่ไม่เกี่ยวกันเลย
อืม
นะครับ ส่วนปัจจัยถามว่าใครที่มีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากสูงเนี่ยก็เราพบว่าจากการศึกษาเนี่ยเราพบว่ามีอยู่สามปัจจัยหลักๆนะครับที่ทำให้คนเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหนึ่งก็คืออายุที่มากขึ้น
ค่ะ อื
ยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆก็มีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในต่างประเทศเนี่ยเคยมีคนเขาศึกษาเรียกว่าเอาผู้ชายที่สูงอายุ
ม ค่ะ
หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีเนี่ยไปผ่าตัดเหมือนกับเขาเรียกว่าผ่าตัดศพนิติเวชนะครับ
ค่ะอาจารย์
แต่แต่เสียชีวิตจากสาเหตุอื่นๆนะครับเขาพบว่ายิ่งผู้ชายสูงอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีต่อมลูกหมากแฝงอยู่ในตัวมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่ไม่มีอาการ
ค่ะ หมายถึงต่อมลูกหมากโตหรือมะเร็งคะอาจารย์
เออมะเร็งต่อมลูกหมากครับขอโทษที
อ๋อพบ พบเลยใช่ไหมคะ?
มีมีพบพบมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่ในต่อมลูกหมากของผู้ชายที่สูงอายุอย่างเช่น
อ๋อ
คนคนไข้อายุแปดสิบปีขึ้นไปก็จะมีมะเร็งต่อมลูกหมากแฝงอยู่ในตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ายังไม่มีอาการที่จะตรวจเจอ
แต่ไม่มีอาการอะไรเลยใช่ครับ
แต่เสียชีวิตด้วยอย่างอื่นอ๋อ
แต่เสียชีวิตด้วยอย่างอื่นก่อนเพราะฉะนั้น มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็ก็ก็จะพบตามอายุที่มากขึ้น
ค่ะ
ข้อข้อแรกนะครับข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของเชื้อชาติ
อืม อา
เราพบว่าชาวสแกนดิเนเวียแอฟริกันอเมริกันชาวอเมริกันชาวยุโรปเนี่ยมีโอกาสเป็นมากกว่าชาวเอเชียค่อนข้างเยอะนะครับบ้านเราเนี่ยมะเร็งต่อมลูกหมากถือว่าอยู่อันดับสักประมาณ
อ๋อ
ห้าถึงหก ของผู้ชายนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดในในต่างประเทศหรือประเทศทางตะวันตกเนี่ยมะเร็งต่อมลูกหมากถือเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งในผู้ชายชาวตะวันตก
อืม อืม
นะครับ ถือว่าเป็นน้องๆของมะเร็งเต้านมในเพศหญิงเลยแต่นี้จะเป็นมะเร็งของผู้ชายเท่านั้นเองครับ
อา ก็คือเป็นอันดับ หนึ่ง ของผู้ชายเขา
ครับ
อ๋อ แต่ว่าก็คือถ้าเป็นคุณผู้ชมฟังอาจจะรู้สึกว่า อา โชคดีหน่อยที่เราเป็นโซนเอเชีย
ครับก็จะมีโอกาสโอกาสเป็นน้อยกว่านะครับแต่แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถึงเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งในผู้ชายชาวตะวันตกแต่ไม่ได้เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งนะครับ
เจอน้อยกว่า อืม หือ
ถึงพบเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยสาเหตุการตายก็อยู่อันดับสามหรืออันดับสี่เนื่องจากว่ามันมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่ากับมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือมะเร็งตับ
อ๋อ อา ไม่ดุเท่า
ไม่ดุเท่าใช่ครับประมาณนั้นยังมีเวลารักษากันพอสมควรเพราะฉะนั้นเป็นแล้วก็ยังไม่ต้องตกใจครับเรายังมาคุยกันได้
อ๋อ อา โอเค อันนี้น่าจะเป็นความหวังสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะนั่งฟังอยู่
นะครับ
แล้วอาจจะได้รับการวินิจฉัยมาแล้วยังเครียดอยู่อันนี้อาจารย์เป็น
ครับ
ให้อาจารย์ได้
ครับส่วนส่วนข้อสามเมื่อกี้เราพูดถึงปัจจัยเสริมข้อสามก็คือมีญาติสายตรงลำดับที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
พี่ชายน้องชายลูกชายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเขาก็จะมีความเสี่ยงขึ้นยิ่งมีคนในครอบครัวเป็นมากขึ้นก็จะมีโอกาสเสี่ยงมากขึ้น
อื ม ค่ะ
นะครับสามปัจจัยเนี้ยเป็นอะไรที่ พิสูจน์แล้วว่าว่ามันเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นของของของชาวไทยเราเนี่ยก็ก็ถือว่ายังไม่ค่อยน่าตกวิตกกังวลเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องอาหารการกิน
ค่ะอาจารย์
อ่าก็จะมีการศึกษากันเยอะมากเลยนะครับ ว่ากินอะไรแล้วเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก อันนี้ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนะครับ
อืม
ว่ากินอะไรนะครับ แต่แต่แต่เราพบว่าถ้าเกิดสมมุติแบบเป็นอย่างชาวจีนหรือชาวญี่ปุ่นเนี่ยย้ายไปอยู่ในอเมริกาตั้งแต่เกิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปศึกไปอยู่ในชุมชนของอเมริกาเลยไป
ค่ะ ๆ
มีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบชาวอ่า
ทานอาหารอะไรแบบเขาอากาศ
อ่าเราพบว่ามีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่าชาวญี่ปุ่นพื้นเมืองเนี่ยประมาณ
อะไรอย่างเงี้ย
สิบ เท่า
โอ
อ่าเพราะฉะนั้นเขาเชื่อนะครับว่าสภาพแวดล้อมรวมถึงอาหารการกินเนี่ยมีผล
้
แต่มันพิสูจน์เป๊ะๆไม่ได้ว่าตัวไหนอ่าอย่างฝรั่งเนี่ยจริงๆเขาสนใจอาหารบ้านเรามากเลยนะ
อืม เป็นไม่ได้ อืม ค่ะ
น้ำเต้าหู้ ชาเขียว
อ๋อ ใช่ๆ
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งมีเขาเรียกเชื่อว่าน่าจะมีสารบางอย่างที่ยับยั้งการเจริญเติบโตได้
ชาเขียว อืม
แต่อันนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับรวมถึง
อืม <coughs>
มีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเห็นเขารณรงค์หรือโฆษณาเยอะก็คือไลโคปีนที่อยู่ในมะเขือเทศ
ค่ะ มะเขือเทศ อ๋อ ใช่ๆ
อ่าเชื่อซึ่งเขาเขาเรียกว่าเป็น
ๆ ใช่ค่ะ
antioxidant ตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่จากการพิสูจน์เนี่ยมันก็มีทั้งการศึกษาที่สนับสนุนและการศึกษาที่ไม่สนับสนุน โดยเฉพาะที่ไม่สนับสนุนเนี่ยบอกว่าคนที่กินซอสมะเขือเทศเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่บ้านเรา เป็นชาวอเมริกาอ่าแต่ชาวอเมริกาก็ยังเป็นเออเขาก็ยังเป็นเยอะกว่าเยอะกว่าเราเนี่ยมัน
อ๋อเขาก็กินของเขาอยู่แล้วอ๋อ เออ
มันทำให้มันพิสูจน์ยากมากครับเพราะฉะนั้นถามว่ามีอาหารตัวไหนชัดเจนไหมก็ยังไม่มีครับเวลาคนไข้มาถามผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ได้จำกัดอะไรชัดเจนนะครับ
เออ อ๋อ ค่ะ ๆ ก็คืออาจจะไม่ได้ห้ามอะไร ไม่ได้อะไรก็คือสามารถทานได้เพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องอาหารก็ยังไม่แน่อืม
ใช่ครับผม ครับ ครับ
แต่ก็ แต่ก็มีนิด แต่ว่าไม่สามารถพิสูจน์ ได้
ใช่ยังพิสูจน์ไม่ได้จริงๆทานอาหารแบบไทยเราเนี่ยครับดีที่สุดปลอดภัยที่สุดใช่ครับ
อะ น่าจะปลอดภัยใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ เพราะต่างชาติเขายังอยากมาทานแบบเราเลยอืม
อาใช่ครับก็ถ้าเกิดไปไปกินพวกแบบเอ่ออาหารทางตะวันตกเยอะๆอะก็มีแนวโน้มอ่าใช่ครับประมาณนั้น
จังก์ฟูดฟาสต์ฟูด อันเนี้ยน่าเสี่ยงแล้ว แต่ว่าน่าจะเสี่ยงทุกมะเร็งค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
คุยกับคุณหมอทุกมะเร็งแล้วเบาหวาน
<chuckles> ใช่ครับ
ความดัน ไขมันด้วย
ถูกต้องครับ
เป็นทุกโรค อ้วนด้วย อะไรด้วย
มันทำให้เป็น Met- Metabolic Syndrome ซึ่งเป็นสาเหตุของทุกๆโรค
อืมใช่ ทุก ๆ โรค เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้ากลับมาทานอาหารบ้านเราน่าจะเซฟก่อนอะทีนี้ได้รู้เรื่องของสาเหตุปัจจัยเสี่ยงที่จะสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้แล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ
มาดูที่อาการค่ะอาจารย์ ตอนนี้หลาย ๆคนเริ่มรู้สึกกังวลว่า
ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคะ
ครับ คือจริงๆมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยจะมีอยู่สี่ สี่แบบหรือสี่อาการหลักๆนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือมีอาการเหมือนต่อมลูกหมากโตเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติคุณมีอาการของต่อมลูกหมากโตมันแยกไม่ได้โดยการวินิจฉัยโดยอาการอย่างเดียวก็คือต้องเจาะเลือดอย่างที่ผมบอก
อืม ค่ะ อืม
อันที่สองก็คือมาด้วยเรื่องของมะเร็งเนี่ยมันกินอวัยวะข้างเคียงอย่างเช่นกินท่อไตก็จะทำให้ไตบวมน้ำ
อืม
กินกระเพาะปัสสาวะก็จะทำให้ปัสสาวะเป็นเลือดนะครับส่วนอันที่สามก็คือมาด้วยอาการของเขาเรียกมะเร็งกระจายไปแล้ว ตำแหน่งที่มะเร็งชอบกระจายไปมากที่สุดก็คือกระดูก
อ๋อ อ
บางท่านก็จะมาด้วยกระดูกหักแบบล้มเบาๆก็กระดูกหัก
ืม
ไปไปตรวจก็เป็นมะเร็งกระจายไปกระดูก
อืม
แล้วสุดสุดท้ายเนี่ยซึ่งเป็นเป็นลักษณะที่เราพบบ่อยมากที่สุดในปัจจุบันก็คือไม่มีอาการอะไรเลย
ค่ะ
แต่คนไข้ตื่นตระหนก หรือคนไข้วิตกกังวลก็ไปเจาะเลือดตรวจ
ค่ะ
หาค่ามะเร็งครับ
ค่ะ
หาค่า พี เอส เอ แล้วก็พบว่าค่า พี เอส เอ สูงก็เลยเจอ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ก็จะมีอยู่สี่ แบบ
ว้าว
เพราะฉะนั้นก็ก็จะแล้วแต่ว่าคนไข้จะมาในลักษณะไหนครับ
อืม ฟังดูแล้ว อันนี้คืออาการที่จะ จะเจอ พูดง่าย ๆ คือถ้ามีอาการของต่อมลูกหมากพุ่งมาหาคุณหมอก่อน
ครับ
มาตรวจว่าเป็นต่อมลูกหมากเฉย ๆ หรือว่าเป็นมะเร็ง จะได้จะได้ดูกันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นค่ะ
ครับ ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือการตรวจนั้นค่ะอาจารย์ สารน่ะค่ะ
พี เอส เอครับ
เดี๋ยวนี้คือปัจจุบันก็คือสามารถไปขอตรวจได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์?
ใช่ครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถขอตรวจได้เลยนะครับ
อ๋อ
พี เอส เอ เป็นเป็นสารที่ เอ่อ จริงๆแล้วตัวเนี้ย เอ่อ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ทำให้ เอ่อ ซีเมนต์หรือ หรือน้ำ น้ำเลี้ยงตัวสเปิร์มเนี่ยมันไม่แข็งตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ต่อมาเนี่ยเขาพบว่ามันสามารถเนี่ยนะครับ ชื่อ พีเอส
ค่ะ
เอ test เนี่ยครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
มันสามารถเอามาใช้มีความสัมพันธ์กับความผิดปกติของต่อมลูกหมากได้
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติสารตัวนี้สูงเนี่ยยังไม่ต้องตกใจนะครับ
ค่ะอาจารย์
ต่อมลูกหมากอักเสบก็สูงได้ ต่อมลูกหมากโตก็สูงได้
อืม เฉย ๆก็สูงได
แล้วต่อมลูกหมากเป็นมะเร็งก็สูงได้
้
เพราะฉะนั้นเมื่อสูงแล้วเนี่ยก็ต้องมาคุยกับแพทย์ก่อนนะครับ
อ๋อ
ใน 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 ในแนว แนว แนวทางหรือหลักการเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะดูเขาเรียกว่าแนวโน้มของ พี เอส เอ ที่เปลี่ยนไปเมื่อเจาะ ปกติเจาะครั้งแรกสูง ถ้าเกิดสูงไม่มากเราอาจจะขอเจาะดูอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ว่ามันเป็นยังไง ถ้าเกิดมันเป็นต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยส่วนใหญ่สูงแล้วมันจะลง อ่า ถ้าเป็นต่อมลูกหมากโตสูงแต่ก็จะสูงไม่มากแต่ถ้าเกิดสูง
อ๋อ ค่ะ
<coughs> อยู่นิ่งๆอยู่ตลอดเนี่ยก็อาจจะต้องสงสัยเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม
ปกติเนี่ยค่าที่เราใช้ในการแนะนำว่าคนไข้จำเป็นที่จะต้องตรวจ หรือว่าหาดูว่ามีมะเร็งหรือเปล่าเนี่ยก็คือมากกว่าสี่ ถ้าเกิดน้อยกว่าสี่เนี่ยส่วนใหญ่โอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากค่อนข้างต่ำ
อืม อืม
ถ้ามากกว่าสี่แล้วถึงจะมีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ค่ะ ค่ะก็คือเราสามารถใช้วิธีนี้ในการตรวจคัดกรองเบื้องต้นของตัวเองได้
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ แล้วอือ วิธี วิธีคัดกรองอื่น ๆ ล่ะคะอาจารย์
จริงๆในปัจจุบันวิธีนี้เร็วที่สุดและก็ดีที่สุดครับ
อา
ในต่างประเทศเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวเดียวนะครับ จน จนกระทั่งมีการรณรงค์ว่าให้เจาะให้น้อยลง
อ๋อ
เนื่องจากอย่างที่ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะว่ามะเร็งต่อมลูกหมากมันไม่ได้
ค่ะค่ะ
มันไม่ได้แบบเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตกับทุกคนเนี่ย
อา
พอเราตื่นตระหนกบางทีคนอายุ แปดสิบ มาก็มาเจาะเลือดใช่ไหมครับหาดูว่าตัวนี้สูง
ค่ะ
มัน มันก็มีโอกาสที่เขาจะมีมะเร็งแฝงอยู่ในร่าง แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยนะ เอ่อเขาอาจจะเสียชีวิตจากโรคอื่นก่อนก็ได้
อืม ค่ะ
แต่พอเขามาเจาะปุ๊บรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องรักษา
ๆ ก็เข้ากระบวนการอ๋อ
ใช่
เข้าใจแล้วค่ะอืม
การรักษาทุกทางเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงของการรักษา
ค่ะอืม
มันต้องเจ็บตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบางทีก็
ค่ะ
ก็จะมีการรณรงค์หรือว่าพูดในอีกแง่หนึ่งว่าพี
ค่ะ
เอส เอ เนี่ยมันมีข้อดีมาก แต่มันก็มีข้อเสียด้วยนะ
อืม
ครับผม
บางทีแบบว่าถ้าท่านอายุแบบ แปด แปดสิบห้าหรืออายุสูงอายุมาก
ครับ
ๆแล้วถ้ามีโรคอื่นด้วยอืม
อ่าอย่าง ใช่ครับ อย่างต่างประเทศเนี่ย ถ้าเกิดเขาเรียกว่าคุณจะมีอายุอยู่ไม่ถึงอีกห้าปีเนี่ย ไม่ควรเจาะเลย
ค่ะ อืม อยู่อย่างมีความสุขดีกว่า
อยู่อย่างใช่อยู่อย่างไม่รู้ดีกว่าครับไม่เจาะไม่เป็น <laughs>
<laughs> ชอบค่ะอาจารย์ ไม่เจาะไม่เป็น เออ
แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณคุณอายุน้อยๆอายุมากกว่าห้าสิบปีอะไรเงี้ยครับก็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 เขาก็รณรงค์ให้ตรวจนะครับโดยเฉพาะมีปัจจัยเสี่ยงอย่างที่ผมบอกไปเป็นเป็นชาวอเมริกันแอฟริกันมีญาติสายตรงลำดับที่หนึ่ง
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็น่ามาเจาะเร็วใช่ครับ
น่ามาเจาะ ค่ะ งั้นแสดงว่าก็คือ ห้าสิบ เหมือนกับ อ่า ตรวจต่อมลูกหมากเหมือนกัน
ใช่ครับของของของคนไทยเราเนี่ยมาตรฐานเราก็จะยึดผู้ชายที่อายุมากกว่าห้าสิบปีขึ้นไปและมีอาการของระบบทางเดินปัสสาวะ
ก็คือเกินห้าสิบ ค่ะ อ๋อ และมีอาการ
อันเนี้ยควรจะตรวจอ่าแต่ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดไม่มีอาการเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจละ
ค่ะ อา ถ้า ถ้าสะดวกก็ตรวจได้ ไม่ ไม่สะดวกก็รอมีอาการก่อนก็ได้นะคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ
อะ ทีนี้พอตรวจ ตรวจ อันนี้จะตรวจคัดกรองแล้ว ตรวจยืนยันล่ะคะอาจารย์
ใช่ครับพอตรวจคัดกรองแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าผลเลือดที่สูงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเสมอไปอาจจะเป็นต่อมลูกหมากโตหรือต่อมลูกหมากอักเสบก็ได้
ค่ะ ค่ะ
วิธีเดียวที่จะรู้ว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่าคือตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจดู
อ
นะครับ
ืม
ขั้นตอนในการตัดชิ้นเนื้อเนี่ยมาตรฐานในปัจจุบันเนี่ยก็คือเราจะส่งคนไข้ไปทำเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กก่อน
ค่ะ
การทำเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กก็จะวาดรูปร่างของต่อมลูกหมากให้เราเห็น
อา
แล้วก็บ่งชี้ว่ามีตำแหน่งตรงไหนของต่อมลูกหมากบ้าง
ค่ะ
ที่สงสัยว่าจะเป็นมะเร็งเขาจะสามารถบอกได้เลยว่าตรงนี้สงสัยเนื้อดีนะตรงนี้สงสัยเนื้อร้ายนะตรงนี้สงสัยแค่ต่อมลูกหมากอักเสบืนะ
ค่ะ อ๋อ อ ม
ซึ่งมีประโยชน์ในการช่วยหมออาอย่างนี้นะครับก็คือทำออกมาแล้วก็จะวงตำแหน่งนะครับเส้นสีเหลืองที่วงรอบใหญ่นั่นคือต่อมลูกหมากทั้งหมดนะครับอ่า
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีเส้นสีส้มๆถ้าเกิดท่านจะเห็นตำแหน่งตรงนั้นก็คือตำแหน่งที่เราสงสัยว่าอาจจะเป็นเนื้อร้ายของต่อมลูกหมากเวลาตัดชิ้นเนื้อเนี่ยเราก็จะตัดตรงไปตรงจุดนั้น
อา ระบุตรงนั้น อ๋อดีจังเลยค่ะอ๋อ
ใช่ครับครับอ่าแต่แต่วิธีนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนใหม่นะครับถ้าเกิดเป็นขั้นตอนที่เก่ากว่านั้นหน่อยก็คือเราไม่ได้ทำเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กก็จะเจาะแบบสุ่มในตำแหน่งที่พบบ่อยๆ
ค่ะ สุ่ม อืม
อ่าแต่การเจาะแบบสุ่มเนี่ยข้อดีของมันก็คือไม่ต้องดมยาสลบ
อ๋อ
ทำได้เลยแต่เจ็บหน่อยนะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก็แต่ความแม่นยำมันจะอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อา
อ่าแต่ถ้าเกิดเราใช้เอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กช่วยเนี่ยความแม่นยำมันจะขึ้นไปสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีข้อเสียก็คือส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ในปัจจุบันยังยังต้องเอ่อเหมือนกับนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนครับบางคนอาจจะให้แบบเหมือนกับยายายานอนหลับบางคนก็อาจจะต้องบล็อกหลังบางคนอาจจะต้องดมยาสลบ
อืม ค่ะ ๆ ค่ะ อ๋อเพื่อ
ยังยังค่อนข้างเจ็บอยู่
เพราะว่า พ เผื่อ ส เขาอยู่ตรงกลาง อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ อย่างในรูป เงี้ย ก็ต้องเอาออก
มันมันค่อนข้างเจ็บอยู่
ค่อนข้างเจ็บอยู่ ใช่ไหมอาจารย์ โอเค
เจ็บเจ็บกว่าแบบแบบตรวจตรวจแบบสุ่มใช่ครับ
สุ่มอืม พอตรวจแล้ว ยืนยันแล้ว อ่า เข้าสู่กระบวนการรักษา มันมีการแบ่ง level ของ
ครับ
ของมะเร็งยังไงบ้างคะอาจารย์?
พอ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 ตรวจตรวจยืนยันแล้วนะครับก็คือเจาะชิ้นเนื้อปุ๊บว่าคุณเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือมาประเมินว่าคุณอยู่ในระยะไหนระยะหนึ่งกับระยะสองเนี่ยก็คืออยู่ในต่อมลูกหมากเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ อยู่ในต่อมลูกหมากเท่านั้น
อ่าก็คือยังไม่กระจายออกมานอกต่อมลูกหมากนะระยะที่หนึ่งก็เล็กๆเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ระยะที่สองก็คือมี ก้อนสองข้างของต่อมลูกหมากมีทั้งซ้ายทั้งขวา
อา ค่ะ ๆ
อ่าแต่ยังอยู่ในต่อมลูกหมากเท่านั้น
ค่ะ
การรักษาหลักๆในระยะที่หนึ่งระยะที่สองเนี่ยเราหวังผลถึงหายขาด
อื
เพราะฉะนั้นการผ่าตัดในปัจจุบันก็ยังมีบทบาทอยู่มากนะครับการผ่าตัดในปัจจุบันเนี่ยก้าวหน้ามากอย่างที่ผมบอกมันเป็นมะเร็งของผู้ชายในประเทศที่เจริญแล้ว
ม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันพัฒนาเร็วมากนะครับช่วงแรกเนี่ยเราก็เปิดผ่าตัดแบบเปิด
ค่ะ ค่ะ
หลังๆเป็นผ่าตัดสองกล้องปัจจุบันเนี่ยก็คือการผ่าตัดโดยการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด
อืม ว้าว
นะครับอ่าผมก็คุมอยู่ที่คอนโซลแล้วก็
ค่ะอาจารย์
หุ่นยนต์จะเป็นคนผ่าตัดอยู่ในช่องท้องคนไข้อ่าเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ก้าวหน้าที่สุดในการผ่าตัดในในปัจจุบันแล้วครับอ่าจุดประสงค์ก็คือเราตัดต่อมลูกหมากไปทั้งหมดเลยแล้วเราก็ท่อปัสสาวะมาต่อกับกระเพาะปัสสาวะ
ว้าว อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับอ่าเพื่อหวังผลถึงหายขาดอ่ารูปรูปนี้จะเป็นเรื่องของการตัดชิ้นเนื้อนะครับ
อืม อืม อ๋อ อันนี้เป็นตัดชิ้นเนื้อ
อ่าตัดชิ้นเนื้อเนี่ยครับที่ภาพที่เห็นก็คือตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดชิ้นเนื้อ
อา อืม อันนี้คือเป็นช่วงตรวจวินิจฉัยเพื่อ
นะครับ
confirm นะคะ
ครับเพื่อเพื่อวินิจฉัยเพื่อ confirm คราวนี้พอเป็นระยะที่สามเนี่ยก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากกินออกมาอยู่รอบๆต่อมลูกหมากแล้วแต่ยังไม่มีกระจาย
ค่ะ ค่ะ กระจายไป เดี๋ยวได้ขึ้นภาพอีกนิดหนึ่ง ที่จุ๊มแอบดูอยู่ว่า อันที่ สาม คือมันเหมือนชิด ชิดขอบ
ครับอ่า
ชิดขอบของต่อมลูกหมากเลยเนี่ย
ชิด อ่าจริงอ่าจริงๆก็คือชิดขอบอันนี้เราต้องถือว่ามันมันกินออกมา
ใช่ไหมคะ? ออกมาแล้ว อืม
นิดหน่อยอ่านิดหน่อยอันเนี้ยก็คือการรักษาเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยการผ่าตัดก็ยังผ่าตัดรักษาได้อยู่แต่ต้องบอกก่อนนะครับมันมันไม่การหวังผลหายขาดเนี่ยเหลือแค่
ค่ะ ได้อยู่อือฮึ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเพราะว่าในในระดับตาเปล่าที่เรามองเนี่ยเราคิดว่าเราออกมาหมดแล้วแต่ระดับพยาธิวิทยาที่ดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยบางทีอาจจะหลงเหลืออยู่
อื ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะต้องไปทำต่อโดยการฉายแสง
อืม
หรือบางท่านก็รู้สึกว่าการผ่าตัดมันอาจจะจะน่ากลัวในระยะนี้เพราะโอกาสหายขาดมันน้อยบางท่านก็ไปฉายแสงเลยก็ได้
อืม อืม
อ่าแต่เมื่อกี้ระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองนี่ก็สามารถฉายแสงได้นะครับ
ค่ะอาจารย์
อ่า ในในในปัจจุบันเครื่องฉายแสงพัฒนาไปมาก
ค่ะ
สามารถฉายแสงโดยที่มีเขาเรียกมีผลข้างเคียงต่อลำไส้ใหญ่และก็ กระเพาะปัสสาวะลดลงมากนะครับ
อืม
อ่าก็สามารถฉายแสงได้เหมือนกันนะครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นหมอผ่าตัดเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าผ่าตัด
ค่ะ เอาไปก่อน เอาไปกันดีกว่า <chuckles> ดีกว่าอ๋อ
<laughs> ดีกว่าใช่ครับ ส่วนระยะที่สี่เนี่ยก็คือระยะที่มีการกระจาย
ค่ะอาจารย์
ไปกระดูกแล้ว การที่มันกระจายไปกระดูกแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แล้วครับ
อ๋อ
อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรักษาเพื่อควบคุมโรคทำให้คนไข้สามารถอยู่แบบสบายๆได้นานที่สุด
อืม อืม
นะครับ ท่านที่เป็นระยะแพร่กระจายแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้แล้วว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเจริญเติบโตค่อนข้างช้า
อืม
ถึงจะกระจายไปกระดูกแล้วเนี่ยเราก็สามารถควบคุมโดยการให้ยาต้านฮอร์โมนเพศชาย
อ๋อ
คนไข้เนี่ยจะสามารถอยู่ได้อีกห้าปีสบายๆแบบไม่มีอาการอะไรเลย
อ๋อ
ถ้าท่านไหนสู้หน่อยก็ไปให้ยาเคมีบำบัดเสริมอาจจะอยู่ได้นานกว่าห้าปีด้วยซ้ำ
ค่ะ อื
นะครับ
ม แต่ในนี้เรา เราต้องไปผ่าตัดไปยุ่งอะไรกับเขาไหมคะอาจารย์ ระยะ สี่
ระยะสี่ส่วนใหญ่ผ่าตัดแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์ละครับอ่าการผ่าก็เหมือนกับมันมันมันสามารถเอาต่อมลูกหมากออกได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าตำแหน่งอื่นๆเนี่ยมันก็ไปผ่าตัดเอาออกไม่ได้ใช่ครับ
ไปแล้ว อ๋อ
เอ่อเมื่อกี้เราพูดเราดูแต่ข้อดีของการผ่าตัดการผ่าตัดก็มีข้อเสียนะครับข้อเสียที่สำคัญเลยคือหนึ่งคืออวัยวะเพศ
ค่ะ
เส้นประสาทที่ที่ที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศเนี่ยมันอยู่ข้างๆต่อมลูกหมาก
ค่ะ
การผ่าตัดถึงจะผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์แล้วเนี่ยก็มีโอกาสโดนเส้นประสาทเหล่านี้ถึงเราพยายามจะเก็บเส้นประสาทไว้แล้วนะครับก็โดยหลักการแล้วก็มีโอกาสที่มันจะอวัยวะเพศไม่แข็งตัวได้
อ๋อ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อื
รวมถึงต่อมลูกหมากเนี่ยจะอยู่ใกล้กับหูรูดมาก
ม ค่ะ
การเอาต่อมลูกหมากออกเนี่ยโดยไม่โดนหูรูดเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยมันจะโดนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีประมาณ
อืม
หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีอาการของทางเดินแบบปัสสาวะเรื่องเกี่ยวกับการกั้นเนี่ยไม่ดี
อ๋อ
บางท่านถึงกับกั้นไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีนะครับอันนี้คือข้อเสียของการผ่าตัด
อืม อืม มิน่า จุ๊ถึงว่า ที่อาจารย์บอกว่า บางทีเขาก็จะเลือกไปฉายแสงแทนผ่าตัด
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะมี อ๋อ มี มีผลข้างเคียงอย่างงี้
ครับอ่าอย่างอย่างอย่างที่ผมเคยเคยเจอมานะครับส่วนใหญ่เป็นชาวฝรั่งเขา concern เขาเขาจะกังวลเรื่องสมรรถภาพทางเพศสูงมาก
อ๋อ อืมค่ะอาจารย์อ๋อ
เพราะฉะนั้นพวกนี้บางทีเขาก็จะเลือกเลือกไปทางเอ่อฉายแสง
ฉายแสงอืม
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเป็น หนึ่งสอง เนี่ย ก็คือยัง ยังใช้ฉายแสงได้
จริงๆหนึ่ง สอง สามใช้ฉายแสงได้หมด
อา
นะครับแต่หนึ่งกับสองเนี่ยโดยหลักการแล้วถึงฉายแสงออกมาแล้วเนี่ยเอ่อมันฉายแสงมันก็เหมือนกับเอาไฟเข้าไปเผาต่อมลูกหมากทั้งหมดนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
เราก็หวังว่ามันจะโดนเซลล์โดยเฉพาะถ้าเซลล์มันไม่เยอะมันก็น่าจะเผาหมดแต่บางทีเนี่ยมันเผาไม่หมดเราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
อ่าบางทีในการติดตามเนี่ยเราสามารถรับรองว่าคุณจะอยู่ได้ถึงสิบปีแต่ถ้าเกิดนานกว่าสิบปีจะถึงหายขาดไหมเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
บางทีก็พูดยากนะครับเราก็จะมีคนไข้จำนวนหนึ่งที่มันยังมีต่อมลูกหมากเหลืออยู่ในร่างเนี่ยมันก็มีโอกาส
อืมๆ ค่ะ ไม่สบายใจ
ใช่มีโอกาสที่เซลล์มันจะกลับมาใหม่ได้
อืม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันผ่าตัดมันก็ออกไปเลย แล้วอาจารย์ก็ว่าในขั้น
ใช่ครับ
ในระยะ หนึ่งสอง เราหวังผลหายขาดอืม
หายขาดใช่ครับ
จริง ๆ ว่าคำนี้จะว่าเป็นกำลังใจให้กับ กับ เอ่อ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่อาจจะแบบว่ามี ได้ข้อมูลหรือว่ากังวลใจอยู่ อาจจะเป็นหรือไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้
ครับ
ให้รู้สึกว่ามีกำลังใจที่มากขึ้นนะคะในการที่จะ
ครับ
อ่า รักษานะคะเป็น
ครับ
เป็นทางเลือก ก็คือผ่าตัดแล้วก็อาจ ถ้าเป็นระยะท้าย ๆ ก็คือดูแลกันไป ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่
อืม แต่ว่า
แต่ถึงเป็นระยะสามระยะสี่ก็รักษาได้นะครับ
ค่ะ
อ่าระยะสามเนี่ยคุณถ้าเกิดแบบสู้สู้กับเราเต็มที่เนี่ยห้าปีสิบปีนี้อยู่ได้สบายๆระยะสี่ก็อย่างน้อยก็ห้าปีครับ
อืม ถึงเป็นระยะสุดท้ายแล้วก็เถอะก็คือสามารถอยู่ได้
ใช่ครับ อ่าจะไม่เหมือนกับมะเร็งชนิดอื่นๆที่พอถึงระยะสุดท้ายก็อยู่ได้ปีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอาจารย์ อืม
มะเร็งต่อมลูกหมากเราก็ค่อนค่อนข้างรักษาได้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 นานได้อยู่อยู่ได้นานขึ้นนะครับในปัจจุบันเนื่องจากมีทั้งยามีทั้งเครื่องมือ
อืม อืม อืม
วิวัฒนาการใหม่ๆเยอะครับ
อืม ก็คือสามารถมียา มีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ
ครับ
มีหุ่นยนต์ด้วยนะคะอาจารย์มาช่วย
ใช่ครับมีหุ่นยนต์ผ่าตัดอย่างอย่างของจุฬาเราตอนนี้ก็มีเครื่องฉายแสงใหม่ที่ชื่อตัวโปรตอนนะครับ
อ๋อเหมือนเคยได้ยิน
เอ่อตัว ใช่ครับอ่าเป็น้เป็นเครื่องเดียวในประเทศไทย
โอ ค่ะ
ครับผมตัวละ สองพัน ล้าน
ค่ะอาจารย์
อ่าก็เป็นก็ก็เป็นเอาไว้รักษาในระยะสุดท้ายของมะเร็งต่อมลูกหมากได้เหมือนกัน
โอ
ครับผม
้ ใช่ค่ะ ได้เคยอ่าน อ่าน ได้อ่านข่าวอยู่เหมือนกันค่ะว่ามันมีโปรตอนเข้ามานี่เป็นเครื่องเดียวในประเทศไทยด้วยนะคะก็สามารถใช้มาดูแล
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
เอ่อ ต โต้ มะเร็งต่อมลูกหมากได้เหมือนกันด้วยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี่คืออาจารย์ค่ะ ก็คือสรุปว่าถึงแม้ว่าจะเป็นมะเร็งแล้วก็ดูแล ดูแลกันไปได้ เพราะว่าเขาไม่ดุมากแล้วก็
ไม่ดุมากใช่ครับ
อยู่อยู่กันยาวๆได้
อยู่กันยาว ๆ ได้ครับ
นะคะ
ถ้าเกิดคนไข้ให้ความร่วมมือในการรักษานะครับ ก็อยู่กันได้นานครับ
ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้ารีบมาตั้งแต่เนิ่นๆ ผลการรักษาก็จะ
ดีกว่า
ดีดีกว่าค่ะ
ครับผม
นะคะ แล้วส่วนใหญ่คนไทย คนไข้ที่อาจารย์เจอคะ เขามากันระยะประมาณไหนคะอาจารย์ปัจจุบันนี้
อ้อใน ในปัจจุบันดีขึ้นนะครับ
อา
ตอนช่วงสัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอน ตอนผมเพิ่งจบใหม่ ๆ เนี่ย
ค่ะ
จะมาด้วยแบบระยะท้าย ๆเนื่องจากว่ามะเร็งต่อมลูกหมากไม่ค่อยมีอาการครับ
ค่ะอาจารย์ อ๋อ
อ่า แต่ในปัจจุบันเนี่ยพอมีการ การตรวจเช็กเลือด ผลเลือดมากขึ้น คนเหมือนกับ
ค่ะ
เอ่อ คุณหมอก็ให้ความรู้สู่ประชาชนมากขึ้นว่าตรวจเลือดแล้วเจอเร็วขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีประชา เอ่อ ก็จะมีกลุ่มประชากรในกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ
พบมากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ ในปัจจุบันถือว่าใน
อืม
ในระยะที่ หนึ่ง สอง เนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม สี่ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ
ดีขึ้นเยือะครับดีขึ้นเยอะอ่าแต่ถ้าเกิดในของอเมริกานี่เมื่อก่อนเหมือนบ้านเราเลยนะครับ
มดีขึ้นเยอะใช่ไหมคะ?
เมื่อก่อน แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะ
ค่ะ
สี่ แต่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะ หนึ่ง สอง ครับ
อืมโอ้โฮ
ของเขาของเขาก็ตือรือร้นกว่าเยอะ เพราะมันเป็นมะเร็งอันดับต้น ๆ ของเขาอะครับ
เยอะ ม เขาเจอเยอะมากใช่ไหมคะ?
อ่า ใช่เขาประมาณกันว่าผู้ชายอเมริกันทีมบาสเกตบอลหนึ่ง หก คนเนี่ยต้องมี หนึ่ง คนเป็น
โอ้ เยอะมากจริงค่ะอาจารย์
<laughs>
พออาจารย์ยกตัวอย่างอย่างงี้แล้วนึกภาพออกแล้วก็แบบขนลุกเลยค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้โฮเป็นกันเยอะมากนะคะ
ครับผม
นะคะซึ่งอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าสะดวกอายุ
ครับ
ห้าสิบ ปีขึ้นไปตรวจ
อ่า ถ้าเกิด ห้าสิบ ปีขึ้นไปคุณมีอาการระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยควรจะตรวจมากอ่าแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีอาการเนี่ยก็แล้วแต่
อาการ ค่ะ ควรจะตรวจเลย สะดวก
แล้วแต่สะดวกครับ
นะคะ แต่ถ้าเริ่มมีอาการต่อมลูกหมากหรืออาจจะที่อาจารย์ได้บอกมารีบมาพบคุณหมอแต่เนิ่นๆรีบตรวจยืนยันหรืออะไรก็ตามเพื่อความ
ครับ
หนึ่ง อันเราสบายใจ สอง รักเจอเร็วรักษาเร็วผลการรักษาดีหายได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ถึงแม้จะขึ้นชื่อคำว่ามะเร็งก็ตามนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมะเร็งที่ก็เป็น
ใช่ครับ
เป็นดีต่อใจนิดนึงนะคะ ช่วย
ใช่ครับ
อ่อนโยนกับเราหน่อยนึงนะคะค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ
ครับยินดีครับ
อาจารย์ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
<coughs> และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรียกว่าวันนี้นะคะ สองตอนที่ผ่านมาได้รับความรู้จากอาจารย์นี่นะคะ อาจารย์อธิบายนะคะ ได้อย่างละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือฟังเพลินแล้วก็สนุกด้วยนะคะ ขนาดพิธีกรนะคะ ไม่มีอวัยวะนี้ก็ยังแบบฟังเพลินแล้วก็สนุกนะคะ ได้ความรู้ เพราะมันเป็นประโยชน์มากๆค่ะ จะได้ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวของเรานะคะ ที่เป็นคุณผู้ชายได้นะคะ ไปแนะนำได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ จุ๊บจิ๊บและอาจารย์ลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ